สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการต่อเหล็กกล่องที่มีขนาดไม่เท่ากันนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นเหล็กกล่องขนาดสองคูณหนึ่งนะครับก็สองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับตัวนี้ก็เป็นเหล็กกล่องขนาดหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับผม นี่นะครับถ้าเกิดว่าเราจะนำมาต่อกันนะครับนี่นะครับก็จะเหลือช่องว่างแบบนี้เต็มเลยนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการต่อเหล็กกล่องสองคูณหนึ่งนิ้วนะครับเข้ากับ หนึ่งคูณหนึ่งนิ้วนะครับแบบง่ายๆเลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับขนาดเหล็กของเราก็ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ เราก็จะวัดเหล็กตัวนี้เลยครับหนึ่งนิ้ว นี่นะครับ แล้วก็เหล็กตัวนี้นะครับมีขนาดสองนิ้วนะครับผมก็จะวัดเข้าไปเลยขนาดสองนิ้วนะครับแบบนี้ อ่านี่นะครับ อ่าทีนี้นะครับผมก็จะวัด ด้านนี้เข้ามา หนึ่งเซนครับ หนึ่งเซนนะครับ แบบนี้เลย ทีนี้ก็จะตัด แนวนี้เลยครับ ตัดตรงนี้ครับแล้วก็ตัดจุดนี้นะครับ อยู่ในลักษณะนี้เลย ทำเหมือนกันครับ วัดเข้ามาหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็วัดเข้ามาด้านในหนึ่งเซนครับ ด้านบนครับ วัดเข้ามาสองนิ้ว อ่าทีนี้ก็จะตัดจุดนี้นะครับ นี่นะครับ สาเหตุที่เราต้องตัดเผื่อไว้ตรงนี้หนึ่งเซนนะครับ เพราะว่าเราต้องพับตัวนี้ลงมานะครับ จะได้พอดีกับแนวตัวนี้เลยนะครับ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็พับตัวนี้ลงมาเลย นี่นะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้เลย ทีนี้นะครับ เราก็สามารถนำเหล็กกล่องตัวนี้นะครับ มาต่อกันได้แล้วครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นวิธีการต่ออ่าเหล็กสองคูณหนึ่งนิ้วนะครับ เข้ากับหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วแบบง่ายๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ